หลวงพี่ขับมา
ขับมาเองหลวงพี่เมาไหม ถามแบบตรงๆ เมาไหม
ก็ได้สติอยู่
แต่เมาใช่ไหม
แต่ว่า
ไม่เดี๋ยวผมถามก่อน
บอก บอกตัวนะกินยาดอง
อย่า
เอ่อมันเป็นเอ่อสี่สิบกับไอ้มะนาว
สี่สิบกับมะนาว
มันแก้โควิด
อ่า
เราก็เชื่อในเรื่องนั้น แล้วก็กินไป
กินทุกวันไหม
จิบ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 ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ใช่
แต่ก็อาการคือเมาว่างั้นเถอะ ก็ยอมรับไป
ได้ ชน
เดี๋ยวพวกผมจะดำเนินการรถคันนี้ให้เด้อครับเด้อ
มันตลกเนาะชีวิตมนุษย์ อย่ามาเล่นงานกันตรงนี้ แล้วพวกเธอถ้าเราย้อนกลับ พวกเธอจะโดน โดนหนักกว่า มันเรื่องอะไร?